จะเปิดกุญแจ X-Max นะครับ กดนะครับ กดนะครับ ไม่ติดนะครับ อันนี้ รีโมทนะครับ จะกดนะครับ สัญญาณขึ้นนะครับ หาทุกคนนะครับ ไม่ติดนะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ เนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย อันนี้รีโมทกดลองกดซ้ำดูนะครับว่า เนี่ยไฟไฟไหมครับขึ้นแล้วนะ เนี่ย
ไม่ติด
เพราะว่าเวลาหมุนประแจมันต้องกดตลอดนะครับ สวิตช์มือนี่ครับ อยู่ตำแหน่งปกตินะครับ อ๋อ
ไม่ติด
เนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้ไม่ไปบอก
เอาขาตั้งลง ขึ้นใหม่ครับ เนี่ยครับ กดไม่ติดนะครับหน้าจอกุญแจไม่ออนนะครับ
ของอีหลวงก็เป็นคือกันออกมื้อเดียวกัน
ฮะ
ของอีหลวงก็เป็นคือกันบางเทื่อออกมื้อเดียวกัน แต่ว่าของมันรุ่นเดียว
ดูกุญแจนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ
มันมีลมเนาะมื้อนี้เนาะ
เนี่ยไปไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวถือไว้ เนี่ย ไม่ได้เลยครับเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นบ้างครับ เนี่ย นี่นะครับ กุญแจอยู่ตำแหน่งปกตินะครับ เวลาเปิดปุ๊บเขาให้กดนะครับ กดหนึ่งครั้งกุญแจจะออนนะครับไม่ออนนะครับเห็นไหมครับ ไม่ออนอ่ะ พอไม่ออนปุ๊บ เรามาลองกดรีโมทดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ กดรีโมทไม่ออนครับ ใครมีความรู้ใครมีอะไรแนะนำ หรือว่าต้องไปเข้าศูนย์หรือว่าต้องยังไงก็ ฝากแนะนำให้ด้วยครับ เนี่ย มันเป็นนะครับ เนี่ยนะปกติกดออนนะ แต่ว่าทำไปเรื่อยมันก็ได้นะครับเนี่ยทำไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยมันก็ได้นะแต่ว่ามันอันนี้มันก็ ไม่ได้เนี่ย เนี่ย กุญแจออนนะครับเนี่ยอ่ากดนะสมมุติว่ากดล็อกกุญแจหรือเปล่า นะครับออนนะครับ เห็นไหมครับ อ้าว กดล็อกดูครับ ไม่ออนนะครับ X-Max นะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้จะใครแนะนำผมด้วยนะครับนี่ นะครับ X-Max ปีสองพันยี่สิบสี่ครับ
พ่อ
ฮะ
เอาเรื่องไปซะ
โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับใครที่มีความรู้ฝากแนะนำพ่อเลี้ยงหน่อยนะครับสวัสดีครับ